สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็แฟนเพจประมาณว่าทุกท่านครับ หลายวันมานี้ก็ยังมีปัญหา เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตามกฎหมายจราจร นะครับ คนขับรถบรรทุกขับรถสาธารณะ ใบขับขี่เขานี่ต้องใช้แสดงตัวนะครับเวลาขับรถเนี่ยเพราะมันคู่กับ GPS คือเวลาจะขับรถต้องรูดบัตร ว่าใครเป็นคนขับขับจากไหนไปไหนยังไงเวลาขับปั๊บมันก็มีเส้นทางบอกไปยังไงออกนอกเส้นทางหรือเปล่าอะไรต่าง แล้วตำรวจจราจรทางหลวงเนี่ย ชอบคือเจอรถบรรทุกทุกคันเนี่ยถ้าวิ่งมาเสร็จ คุณไม่วิ่งชิดขอบทางด้านซ้ายไอ้นั่นก็จะโต้เถียงบอก ผมเนี่ยกำลังแซง บอกเอาคุณแซงแล้วคุณไม่เข้าบอกผมก็เข้ายังไม่ได้ผมกำลังหาทางเข้าก็เถียงกันอยู่เงี้ย ตำรวจก็จะเอาใบขับขี่มาก่อน เพื่อจะออกใบสั่ง คนขับก็ไม่ยอมให้เพราะว่าให้ใบขับขี่ไปแล้วผมจะขับรถยังไงเครื่องมันก็ร้อง ทะเลาะกันอยู่แบบนี้ เอางี้ดีกว่าตำรวจบอกว่านี่ถ้าผมไม่ไปขี่พี่อ่ะผมผิดอะไรตำรวจก็คุณก็ผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน โทษจำคุกไม่เกิน10 วันปรับไม่เกิน 5,000 บาท อ่ะจ้ะดูหนักจัง คำว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องเป็นการขัดคำสั่งโดยไม่มีเหตุสมควรนะครับ มันมีเหตุสมควรที่ผมจะไม่ให้พี่ยึดใบขับขี่ผมเพราะผมต้องใช้ ในการขับรถ เพราะฉะนั้นผมไม่ผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน ตามมาตรา368อะไรเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญา เพราะผมมีเหตุสมควรต้องใช้ในการขับรถ จนเราก็พูดกันเรื่องนี้มาเยอะแยะ จนต่อมานะครับมีคำสั่งของแจ้งไปยังส่วนราชการ แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับรถโดยสารสาธารณะลงวันที่9 มิถุนายนที่ผ่านมานี่นะครับ9 มิถุนายน 2560 นี่นะครับ เขาบอกว่ามันมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวเรื่องรถสาธารณะนี่เรื่องแบบนี้เยอะแยะกันหมดยึดใบขับขี่แล้วเขาขับรถต่อไปไม่ได้ก็เป็นการบีบบังคับให้เขาคุณมาจ่ายค่าปรับเอาใบขับขี่คืนไป ใช่ไหมครับเขาก็เลยบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย เนื่องจาก กรมการขนส่งเขาออกกฎระเบียบปี 2559 ใช่ไหมครับว่าคนขับรถโดยสารสาธารณะรถบรรทุกอะไรต่าง คุณต้องแสดงตัวในการขับรถ ต้องใช้บัตรต้องใช้ใบขับขี่ รูด เพราะฉะนั้นพอคุณถูกบัตรคุณยึดไปแล้วคุณก็ขับรถไปได้ ถูกไหมครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยบอกว่าสำหรับกรณีรถโดยสารสาธารณะที่ต้องใช้ใบอนุญาตขับขี่ควบคู่กับระบบบันทึกข้อมูลการเดินทาง GPS ที่กรมการขนส่งทางบกบังคับใช้ ให้ออกใบสั่งโดยไม่ยึดใบขับขี่เพราะมีระบบการควบคุมของทางราชการอยู่แล้ว และให้ผู้บังคับบัญชาประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาในทุกระดับชั้น ให้เกิดความเข้าใจและปฏิบัติไปในแนวทางที่ตร.ได้เคยสั่งการไว้ นี่ครับ บันทึกนี้ผมก็โหลดมาจาก ในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าคำสั่งนี้เป็นจริง 100% ก็แปลว่าต่อไปนี้ ตำรวจทุกคนคุณต้องทำตามนี้ จะเที่ยวยึดใบขับขี่เข้ามาเป็นข้อต่อรองก็ไม่ได้แต่ถ้ามันเกิดว่ามีคนทำคำสั่งนี้ขึ้นมาในระบบอินเทอร์เน็ตผมก็ไม่ทราบนะครับถ้ามี ก็ต้องอาศัยหลักกฎหมายครับว่าไอ้การที่ผมขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเนี่ย มันมีเหตุอันสมควรครับเพราะใบขับขี่ผมต้องใช้ควบคู่ นะครับระบบบันทึกข้อมูลการเดินทาง ผมไม่สามารถให้คุณเรียกเก็บได้คุณก็ออกใบสั่งมาแล้วผมก็ไปชำระค่าปรับเอา ถ้าผมผิด ถ้าผมไม่ผิดล่ะครับผมก็ไม่จ่ายค่าปรับผมก็ไปปฏิเสธต่อ สารวัตรต่อเจ้าพนักงานจราจร นะครับ จบไหมครับ ผมว่าต่อไปนี้นะครับ ผมไม่อยากเห็นเจ้าพนักงานจราจรกับคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งอะไรครับมันทำให้ภาพพจน์ประเทศไทยเรานี่มันเสียหาย เสียหาย คือภาพมันออกมาก็เหมือนว่า จราจรก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่ ประชาชนเองก็ไม่เคารพเจ้าหน้าที่ เพราะประชาชนมีความรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ปฏิบัติตัวเนี่ย ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องจ้องจะหาแต่ ประโยชน์หาความผิดให้คนอื่นเขา ภาพเหล่านี้เนี่ยมันก็ส่งผลไม่ดีนะครับแต่มันเป็นความจำเป็นนะครับคนเวลามันเจอเหตุการณ์มาแล้วมัน อัดอั้นตันใจมันรู้สึกมันไม่ได้รับความเป็นธรรมมันก็เอามาเขาก็เอามาแชร์เอามาโพสต์ในโลกออนไลน์ ก็ทำให้พวกเราได้รู้ นะครับ อ้าวเข้าใจให้ตรงกันนะครับ และเราก็จะได้อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุขดีกว่าครับ โชคดีเพื่อนครับไปหาเอ็มดีเมททานดีกว่าครับ สวัสดีครับ
MD Mate ลดภาวะสมองเสื่อม เสริมสร้างความจำ บำรุงสมอง 0853499755